สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กันอีกครั้ง วันนี้ขอทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2564 ของชาวราศีสิงห์ การทำนายเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน เดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่โคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นมากเลย ก็คือดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ซึ่งจะโคจรได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุดในภพสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความเจริญ เมื่อดาวประจำตัวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในภพนี้ ได้มาตรฐานที่ได้กำลังที่เป็นมหาอุด ก็ย่อมที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตา ให้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้พบกับความสุขความเจริญ ความสำเร็จก้าวหน้า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะสมหวังในสิ่งที่รอคอย ดวงชะตาของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์จะอยู่ในจุดที่ดวงจะดียาวๆต่อเนื่องไปถึง 3 เดือนเลย นั่นก็คือเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน ซึ่งจะเป็นเดือนที่คุณดวงดีและโดดเด่นมากๆ ดังนั้นเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ การที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา เพราะว่าอันดับแรกเลยคือดาวพฤหัสในช่วงปลายเดือนมีนาคม ได้ย้ายราศีย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิด ดาวย้ายออกจากภพอริก็จะส่งผลที่ในเรื่องของความเครียดความเหนื่อยความท้อปัญหาอุปสรรคที่สะสมมา หรือการที่เรามีคนเข้ามาขัดขวางนะคะ มาเป็นอุปสรรคสำหรับชีวิตเรา พอดาวพฤหัสเขาย้ายออกไปตรงนี้ก็จะเริ่มเบาบางลงไป พฤหัสย้ายออกจากภพเสียน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์นะคะ พ้นเคราะห์พ้นภัยแล้ว ชีวิตคุณก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนมากขึ้น แต่ที่นี้ดาวพฤหัสย้ายไปแล้วแต่ยังมีจุดที่ขัดอยู่บ้างนะคะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ นั่นก็คือก่อนสงกรานต์ พฤหัสโคจรเดินหน้าได้ก็จริง แต่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของเรายังโคจรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องระวังให้มากๆ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนไปจนถึงช่วงวันสงกรานต์ น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย จะเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอป่วยได้ง่าย หรือเป็นที่ตัวคุณเองท้อแท้เบื่อหน่ายขี้เกียจ เบื่อสิ่งรอบข้าง และที่สำคัญคนราศีสิงห์ต้องระวังภัยที่มากับน้ำด้วย ใครที่ชอบเล่นน้ำหรือได้เดินทางไปบริเวณแหล่งน้ำก็ต้องระวังตัวให้มากนะคะ ส่วนใครที่ต้องเดินทางไกลต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุกันด้วย พอพ้นวันที่ 14 เมษายนไปได้นะคะ ชีวิตชาวราศีสิงห์ก็จะกลับมาสดใส ก็จะหายเบื่อหายเซ็งหายท้อ และชีวิตจะดียาวๆต่อเนื่องไปถึง 3 เดือนเลย ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ยังโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็จะอยู่ในมรณะไปจนถึง 12 เมษายน ทำให้ในช่วงต้นเดือนเมษายน ในเรื่องของงานภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ก็จะมีเรื่องของความเบื่อหน่าย ความเซ็งเข้ามาเป็นระยะ แต่ดาวการงานดาวศุกร์ถึงแม้จะอยู่ในภพมรณะ แต่ได้มาตรฐานเป็นอุด ถือว่าดาวศุกร์ให้คุณกับเรา ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องไปรื้องานเก่าๆกลับมาทำแล้วมันก็จะดี งานขายของเก่าขายของมือสองก็จะค่อนข้างเด่น เพราะว่าภพของมรณะเป็นภพของการเปลี่ยนแปลง เป็นการจบเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ บางครั้งบางคราวก็จะเป็นช่วงเวลาอาจจะต้องไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆ บางคนอาจย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเจ็บป่วยเพราะการทำงานก็ได้ ส่วนดาวอังคารที่โคจรอยู่ในภพกัมมะ บางครั้งบางคราวก็อาจจะส่งผลในเรื่องของงานด่วนงานกระทันหัน งานที่ไม่ได้วางแผนเข้ามา หลังวันที่ 12 เมษายน ดาวการงานจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะ จะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธตามมาก็เรียกว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของเราได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของงานสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของคุณที่จะมีโอกาสที่จะได้สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง เรียกได้ว่าน่าจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการศึกษา เพราะว่าพอเดือนพฤษภาคมไปนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรก็จะทำให้เรื่องของการงานมีความมั่นคงมากขึ้น ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็สามารถยื่นใบสมัครรอกันได้เลยนะคะ เพราะมีโอกาสได้งานที่มั่นคง ได้เงินเดือนที่เหมาะสมในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนะคะ ประมาณนี้ ส่วนท่านใดที่ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์ก็ให้นับตั้งแต่ 11 เมษายนเป็นต้นไป เรียกว่าจะได้กอบโกยค้าขายดีมีกำไรเป็นช่วงที่จะหาเงินง่ายได้เงินเยอะ เพราะจะมีดาวพุธดาวโชคลาภและเป็นดาวการเงินของเราด้วยไปโคจรอยู่ในภพสุภะ ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์นะคะ มีความโดดเด่นเรื่องเงินทอง เรื่องของสินทรัพย์ มีเรื่องดีๆเพิ่มเติมรายได้เข้ามา มีโอกาสได้รับโชคดีมากๆ และ เพราะว่าดาวการเงินนะคะ ดาวโชคลาภกุมอยู่กับดาวประจำตัวและดาวศุกร์ด้วย ดังนั้นเดือนนี้คนราศีสิงห์หาเงินได้เยอะ หาได้อย่างแน่นอน โชคลาภมาถึงตัวอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพียงแต่ต้องประคับประคองให้ผ่านวันที่ 11 เมษายนไปให้ได้ก่อน การเงินจะค่อยๆดีขึ้น เพราะเรามีเกณฑ์ที่จะได้รับความโชคดีเข้ามา มีโอกาสได้สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ มีโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซึ่งเงินที่จะเข้ามาจะเข้ามาแบบไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัว รวมไปถึงท่านใดที่รอฟังผลอะไรบางอย่าง เช่น การขอเครดิตผลสอบ หรือข่าวสารอะไรบางอย่างคุณก็จะได้รับข่าวดีนั้นนะคะ เพียงแต่ต้องรอข่าวสารจะเป็นข่าวที่ดีสำหรับตัวคุณเอง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวพฤหัสย้ายมาเล็งลัคนาเข้ามาสถิตในภพคู่ครองแล้ว ดังนั้นชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ดาวความรักของเรานะคะ ยังโคจรกุมอยู่กับดาวอังคาร มันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบไม่มีสถานะก็ได้ หรือการที่เราต้องไปเป็นรักซ้อนของคนอื่นก็ได้นะคะ ยังไงรอหลังวันที่ 14 เมษายน ดาวอังคารก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภ ช่วงนั้นชาวราศีสิงห์ค่อยจริงจังก็ยังทันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเจอใครตั้งแต่หลังสงกรานต์ก็พูดคุยศึกษาดูใจได้ ส่วนคนที่โสดนะคะ ก็จะเจอเนื้อคู่จะเข้ามาประมาณวันที่ 16 วันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวก็มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกัน การไปต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ แต่ปัญหาความรักการห่างเหินก็ยังมีบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าปากไวใจร้อน ดื้อทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะยังไม่ลงตัว โดยภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ 10 วันแรกของเดือนเมษายนนี้นะคะ ยังค่อนข้างเหนื่อยอยู่ทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรักสุขภาพ แต่พอพ้นวันที่ 10 เมษายนไปนะคะ ดาวจะค่อยๆย้ายออกจากภพมรณะ และเข้าไปอยู่ในภพสุภะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีของเรา ก็จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มีพลังงานด้านบวกเข้ามา ดาวประจำตัวโคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุด ก็จะดีในเรื่องของกำลังใจดี ในเรื่องของการที่จะไม่ยอมแพ้ เอาเป็นว่าหลัง 14 เมษายนไปนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ชีวิตก็จะกลับมาพลิกฟื้นกลับมามีโชคดี มีโอกาสที่จะทำให้ตัวคุณเองก้าวหน้าสำเร็จสมหวังและได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ